สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ Coffee Camp Esplanade รัชดาครับ และเราอยู่กับ VERB Hybrid Espresso Maker ผมจะมาสกัดกาแฟ แต่สกัดธรรมดามันก็เฉยๆใช่ไหม เราจะใช้นี่เลยครับ ส้มโซดา ดูซิว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน จัดไป รอไป การสกัดกาแฟเนี่ยด้วยพวกโซดาหรือน้ำเย็นๆเนี่ยเบอร์บดต้องละเอียดกว่า น้ำร้อนเนี่ยหลายเท่านะฮะเพราะฉะนั้นความสำคัญของการสกัดไม่ใช่แค่เครื่องสกัดอย่างเดียวเครื่องบดก็สำคัญมาก ถ้าใช้ machine ตัดไปเลยใช้ไม่ได้ต้องเป็นเครื่อง manual เท่านั้นที่ไม่ใช้ความดันแรงดันจากความร้อนครับนี่อย่าดูสไตล์ซื้อเจ๊เขาจัดการนะฮะอ้าวไป นี่ดูลีลาเจ๊ อ้าวเจ๊คุยกับกล้องก่อนไป
คุยอะไรดีล่ะ
เจ๊ทำอะไรไม่คุยกับใครเลยนะ ชิมกาแฟฟรีได้เลยนะครับเดี๋ยวซื้อเจ๊เขาจะสกัดกาแฟด้วยส้มโซดาให้กินครับผมเข้ามาเลยครับผม ได้ไหมเอาดูซื้อเจ๊ ซื้อเจ๊ทำของพังนะ โอ้ใช้หลายงานนะครับผม นี่นั่นโอ้โหได้ครูดี เออทำไม่เดินนี่ไม่ดีโดน โฟลดีเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวยังไงต่อ อันนั้นแน่ รู้งานโดนมาเยอะนะ แล้วก็บอกท่านผู้ชมว่า บอกว่าแดกอะแดกแดกไปเลยแดกยังยัง
แดกซะ แดกเลยเหรอ
เอาไป ตอนนี้เราก็สบายแล้วสอนลูกสอนเมียสอนแม่เราก็แค่เก็บตังค์แค่นั้นเองฮะนี่แหละเสร็จแล้วใส่ได้ได้แล้วเนี่ยใส่นี้ เปิดเลย ระวังนะครับเวลาเราใช้พวกแบบน้ำที่ไม่มีน้ำตาลอ่ะแล้วเราอ่ะไม่ได้เปิดฝาแบบ คุยโม้เพลินอ่ะไม่ได้ขายทั้งวันมันจะล็อกนะฮะเพราะฉะนั้นถอดมันเกลียวฝาออกมาก่อน แล้วก็ล้างน้ำร้อนให้ดีนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเก็บไว้สกัดกาแฟด้วยเนี่ยแยกเครื่องไปเลยซื้อสองเครื่องไปเลยเพราะว่าน้ำพวกนี้มันจะมีกลิ่นมันจะติดเครื่องระหว่างแก้วต่อไปนะ มันล้างได้แต่มันจะไม่โฟลว์อ่ะเทเข้าไปอีกครับผมเข้าไปอีก
เทอีกเหรอ
เรียบร้อยจัดไปอ่าเรามาดูครับ การจบช็อตนี้อยู่ประมาณหนึ่งนาทีมันต้องช้าหน่อยเหมือน dirty จบที่ สี่สิบมิลลิลิตร ได้ครับผม ratio ก็หากันไปชอบแบบไหนจับแบบนั้นดูการไปโอ้โหพร้อมยังครับผม กดสกัดได้เลยสามวิ เอาปล่อยเลยโอ้โห สุดยอดพอดีเป๊ะเวอร์
พักคนอีกยัง
อ้าวรอสิบวิครับผม ไปเลย เบอร์บทเป๊ะแล้ว สวยมากเลยดูนะ เซเจดู เดี๋ยวมันตัดของมันเอง โอ้โห เดี๋ยวได้สี่สิบก็ออกเลยเนี่ยเวลาจะอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน โอเคก็ได้และก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
แดดแท้นี่ อ่าดูซิเป็นยังไง ได้อยู่คือไม่ได้นะอร่อยคืออร่อย <laughs> ชิมเลย
ฮะ
อร่อย ตอนเนี้ยตั้งแต่สกัดมามีอีส้มเนี่ยกับชาเขียวหวานๆนะอร่อย
เอออร่อยเฉยเลย
<laughs> อร่อยเฉยอร่อยเฉย
เออ
เจ๋งเจ๋งเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่มีขีดจำกัดเกี่ยวกับคำว่าครีเอทีฟกับการสกัดกาแฟต่อไปแล้วด้วยเครื่อง VERB hybrid espresso maker และก็แดกแซ่